ก็วันนี้เราก็เดินทางมาในช่วงเวลาท้ายๆแล้วนะครับ ก็ให้คุณหมอได้กล่าวอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง
ครับผม
ภาคการเกษตรนะครับ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของคุณหมอเชิญเลยครับ
นะ ครับผมก็เช่นเดิมนะครับนะฮะไทไทไฮกรีนนะครับตัวนี้ ขอเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านเลยนะฮะให้มีติดไว้ทุกบ้านสารเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืชนะฮะเขาก็บอกตรงตัวอยู่แล้วนะใช้ตัวนี้แล้วเติบโตดีให้ผลผลิตดีนะครับ ส่วนไทไทไฮสตรองตัวนี้นะ อันนี้เสริมสร้างให้เซลล์พืชแข็งแรงนะทนทานต่อสภาวะแวดล้อมนะไม่ว่าฝนหนาวนะแล้วก็ทนทานต่อการกัดกินของแมลงนะทำให้พืชแข็งแรงขึ้นนะไทไทไฮสตรอง นะตัวต่อไปจริงๆตัวนี้ไทไทไฮบล็อกเนี่ยแต่ต้องใช้ก่อนที่จะปลูกพืชนะฮะ ผสมไปในดินนะผสมน้ำราดไปในดินเพื่อปรับสภาพดินนะฮะปรับ pH ของดินให้เหมาะสมนะฮะแล้วแถมในตัวนี้มีจุลินทรีย์นะฮะทำให้ดินมีจุลินทรีย์ตัวดีเยอะนะครับต้านทานกับจุลินทรีย์ตัวร้ายนะครับและที่สำคัญ นะฮะเกษตรกรที่ มีปุ๋ยมูลสัตว์สดๆนะฮะอย่าใช้กับพืชโดยตรงให้หมักด้วยไทไทไฮบล็อกตัวนี้ก่อนนะครับเป็นเวลาสัก1เดือนนะฮะมูลสัตว์ท่านก็จะสลายตัวเหมาะในการเป็นอาหารของพืชนะครับตัวไทไทไฮบล็อกนะฮะส่วนถ้ามีโรคและแมลงก็คือไทไทไฮไฟท์นะฮะตัวนี้นะสำคัญที่สกัดมาในรูปน้ำมัน นะฮะตัวนี้จะมีประสิทธิภาพในการฆ่ามดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีนะครับขอให้ใช้สม่ำเสมอนะจะเอามันอยู่แน่นอนนะครับผมนะ แล้วแถมอีกนิดนึงตัวนี้สำหรับบ้านเรือนที่มีปลวกนะครับ1แกลลอนต่อหลังเนี่ยลาดอยู่ได้1ปีเลยปลวกไม่มารบกวนท่านนะครับ ครับตัวสุดท้ายนะฮะที่อยากจะฝากไว้นะไทไทเห็ดโปรนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำก้อนเชื้อเห็ดนะครับ ผสมไปในก้อนเชื้อเห็ดนะฮะเส้นใยเห็ดท่านจะเดินได้ไวนะฮะถ้าเดินเร็วก็ขายได้ไวนะครับอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ซื้อก้อนเชื้อไปเปิดดอกนะฮะแล้วก็ฉีดตัดเส้นใยนะฮะแล้วก็ฉีดไปที่ดอกนะครับจะทำให้ดอก ได้รูปร่างสวยหนาอวบนะฮะรสชาติอร่อยแล้วก็ออกดอกได้ทนนะครับส่วนน้องใหม่ตัวนี้นะครับ ไทไทไฮสปีดตัวนี้นะฮะ ทำสำหรับนะฮะเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลขยายผลได้อีกสัก 30% นะฮะเพิ่มน้ำหนักผลได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ผลชนิดใดก็ได้นะไม้ดอกดอกก็จะใหญ่ขึ้น ไม้ใบ ไม้ใบนี้ต้องเลือกนะครับว่าเหมาะสมว่าพืชชนิดนี้ท่านต้องการให้ใบใหญ่ขึ้นระดับไหนก็ใช้เขาแต่บางครั้งเนี่ยถ้าเป็นพืชที่ต้องการใบเล็กก็ไม่ให้ใช้อันนี้บอกข้อการใช้ไว้ อีกตัวหนึ่งที่ตัวนี้มีประสิทธิภาพนะในการเร่งราก นะครับในการเร่งราก นะฮะท่านจะไปใช้ในการเร่งรากได้พืชทุกชนิดเลยนะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ของเรา นะครับ
ครับก็ บรรจุ25 ซีซีนะใช้ครั้งละหยดใช่ไหม10 หยดต่อน้ำ20 ลิตร
จริงๆแล้วถ้าจะขยายผลนะฮะประมาณสัก 10-20 หยดต่อ
10 ถึง20 หยดต่อน้ำ
20 ลิตร